เฮ้ยทุกคนเปิดเสียงดังหน่อยเด้อ วันนี้นะคะก็จะมา แพ็คกล่องสุ่มตามที่บอกกันค่ะ ก็คือเราจะมาแพ็คนั่นแหละ แพ็ค เอ่อห้าบาทก่อนละกันนะทุกคนเผื่อแบบคนรู้สึกว่ามันไม่ค่อยซื้อห้าบาทกันเลย ห้าบาทมันไม่คุ้มหรอกมันไม่ทำห้าบาทดีกว่า นี่ลองทำสักสองซองนะใช้อันนี้นะทุกคน หยิบมาก่อนหนึ่งซอง เป็นซองแบบนี้ แล้วก็จะใส่ โฟมไปก่อนเลยอย่างแรก อืม โฟมโฟมอยู่ข้างบน หลังจากที่เรารีวิวไปแล้วนะทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้ว่าโฟมอยู่ตรงไหน อ่า โฟมแล้วก็ใส่แค่นี้ก็พอ ต่อไปเราต้องใส่ สติกเกอร์ แล้วก็รีวิวไปทุกอย่างแล้วทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเราหยิบอะไรมาจากตรงไหนตรงไหน ถ้าทุกถ้ามันไม่ได้อยู่ในกล้องนะ แล้วก็จะเอาให้สักแผ่นเดียว แผ่นเดียวพอแผ่นเดียวพอนะทุกคนเอาเป็นกล่องนี้ บล็อกนี้เลยมาเปิด เปิดสิ มันจะเหลือน้อยหน่อยเพราะว่า เอ่อใช้แบบ เอ่อให้ให้บางคนไปบ้างแล้วแผ่นเดียวเนาะเอาแผ่นเอาเป็นแผ่นนี้ น่ารักอยู่นะมันเป็นแบบทะเลทรายทะเลทราย ใส่ลงไปพับอย่างนี้นะทุกคน มันมีคนเอาอยู่นะ เราทำ เอ้ยเราทำห้าบาทไปสามถุงใช่ไหม แล้วเราทักไปบอกเพื่อนใช่ป่ะนั่นแหละเพื่อนเราบอกว่าขอสามถุง นั่นแหละเรายังไม่ได้บอกจำนวนเลยนะว่าเราทำ ห้าบาทมากี่ถุง แล้วมันเอาสามถุงพอดีเลยสิบห้าบาท แต่ยังมันยังไม่ได้เอาไปเลยอ่ะ นี่ใส่ไปแล้วเอ้าแล้วเราจะปิดทำไม แล้วเราต้องใส่อะไรอีกเราลืมแล้วอ่ะ เราลืมแล้วว่าเราว่าเราต้องใส่อะไรอีก เราต้องใส่อะไรทุกคน อันนี้ เป็นเทปอ่าสองอัน ใช่สองอัน เอาใช้กรรไกรนะคะ คลิปที่เราเราไม่ได้บอกตำแหน่งของกรรไกรเราบอกแค่ว่าเราทำเองเราทำที่ห้อยตรงนั้นเอง อ่า เราจะตัดตรงนี้ออกมันมีสองอันแล้วตัดตรงนี้ออกส่วนเกิน ก็ตัดไปประมาณนี้ นี่ สองอันนะคะ สติ๊กเกอร์บอกเลยเราแถมเยอะมาก มันเราบอกว่าเป็นว่า เราบอกว่าเป็นเอ่อกล่องสุ่มเครื่องเขียนแต่ว่าแบบ มันไอ้นี่อะทุกคน มันไม่เน้นว่าเครื่องเขียนตลอด มันคือของเครื่องเขียนผสมไอ้นี่ เดี๋ยวมานะ เออนั่นแหละเดี๋ยวมา ทุกคนเดี๋ยวเรามานะ โอเคทุกคนเรามาแล้วเราไปหยิบหนังยางดำมา เผื่อคนไหนไม่มีแล้วแถมไปสัก สามเส้น สามเส้นอืมสามเส้น สามเส้นเนาะเออ ใช่เอากล้องโยก ใส่เข้าไป อันนี้เราแถมจริงๆนะทุกคน เราให้ทุกอย่าง ต่อไปเราใส่อะไรดี ของใช้แล้วก็ไม่น่าจะให้ได้ว้าย แม่เราบอกว่า ของใช้แล้วห้ามให้คนอื่นหรือไม่ก็ถ้าเพื่อนให้มาห้ามขายให้คนอื่นเด็ดขาด ให้อะไรอีกดีอ่ะห้าบาทอ่ะอุ๊ยนี่ไงสติกเกอร์ Care Bear สติกเกอร์ Care Bear แค่บูด เอาเทปมาปิดเพื่ออะไร ใส่ไปสามอันเหมือนเดิม เอาไปเอาไปเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆสามอัน มัน มันจะเป็นกล่องสุ่มสติกเกอร์อยู่แล้วเนี่ยทุกคนเราให้สติกเกอร์เยอะมากแล้วเราก็มีสติกเกอร์เยอะมากเหมือนกัน ไม่ได้อวยนะทุกคน เอาเอาเอาลืมใส่ลืมใส่ นี่ มันไม่มีขายมันมีขายอยู่ไหมบ้านบ้านใครมีขายบ้างอ่ะเออ บ้านเราไม่มีอ่ะทุกคน ไม่มีหรือไม่เห็น <laughs> คลิปหนีบ ใครบอกห้าบาทไม่คุ้มเดี๋ยวตบ คลิปหนีบ เราไม่อยากแถมกบเหลาแล้วอ่ะมีเพื่อนบ่นด้วยอ่ะ ว่าเออมีกบเหลาทุกอันเลยเหรอแบบนี้ มันบ่นเพราะคุ้มหรือมันบ่นเพราะอะไรอ่ะทุกคน เพราะมันซื้อไปสองกล่องมัน แล้วแล้วเพื่อนและเพื่อนของไอคนนั้นมันก็ซื้อมาอีกกล่องนึง แล้วของแล้วของเพื่อนมันก็มี เอ่อ ไอไออันนี้เหมือนกันอะไรวะ อ่า ไอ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 กบเหลาเหมือนกัน ก็มันมันก็มีทุกอันจริงๆอ่ะแล้วก็บอกว่าใช่ มันมีทุกอัน เออ แป๊บนึงนะ ทุกคนเราต้องย้ายของออกเพราะเราต้องหยิบของข้างในในกล่องการ์ด ต้องหยิบอะไรอ่ะมันมีอะไรให้เราหยิบ เราไม่รู้ท่อออกมาโดยไม่มีเหตุผลเราก็ไม่เอา เดี๋ยวเรามาเราไปหยิบกิ๊บดำก่อน ทุกคนเรามาแล้วนะ กิ๊บดำอันเนี้ย แผงมันจะดูเก่าๆนะทุกคนอย่าว่าเรานะ แต่ของมันมันใหม่มากเลยนะทุกคน เราไม่เคยใช้เลยนะ เราไม่เคยใช้ พูดจริงๆ เราไม่เคยใช้เลยนะทุกคน ไม่เคยใช้สักอัน ถือเราเอาไปใช้เราก็เอาวางไว้ที่อีกห้องนึง เราจะไม่เอามาเก็บแบบนี้ มันไม่มีคราบสนิมสนิมอะไรด้วย ถ้ามันมีเราก็จะคัดออกนะ อ่ะ เพราะมันอยู่มานานมาก นี่ได้แล้วห่อหนึ่ง เดี๋ยวเขียนราคาก่อนทุกคน เมจิก ห้าบาท นี่เขียนไว้มุมบนแบบนี้เลย แล้วก็จะเอาอันนี้ มาติด ให้เป็นสัญลักษณ์ว่า ร้านเรา อ่า ติดเรียบร้อย นี่ ได้แล้วนะห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งก็เจ็ดนาทีแล้ว โอ้พระเจ้า ห่อต่อไปนะทุกคน เราจะทำห้าบาทสองห่อนะ สิบบาทหนึ่งกล่อง เอ๊ะ มันมีคนเรียกร้องไอ้ยี่สิบบาทมาเยอะมาก เพราะว่าเราทำ เราทำแค่ห้าบาท สิบบาท สิบห้าบาท แล้วก็ ยี่สิบห้าบาท เรากลัวคนต่อราคาไง นี่ ถุงต่อไป ใส่โฟมก่อนเลย สิบห้าล้านเม็ด ใครมันจะไปนั่ง เนาะ เยอะกว่านี้แล้วกันนะ มันน้อยไป โอเค เพิ่มนิดเดียวพอ อือหือ มันชอบเกาะอ่ะ ทำให้มันแบบกระจายกระจายกัน กระจายกระจาย เออ นั่นแหละ ใส่ เอ่อ สติกเกอร์ไปเหมือนเดิมเลย เราจะทำเหมือนเดิมเป๊ะนะทุกคน เหมือนเดิมเป๊ะเลย เป๊ะเป๊ะเลย อันนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไปแล้ว นี่ก็ใช้ไปแล้วอ่ะ นี่ก็ใช้ไปแล้ว ไม่ อ่า นี่ไง อันนี้ ปกติคนขาย ปกติคนขายสติกเกอร์เนี่ย แผ่นละหนึ่งบาทหรือสองบาทเลยนะ อันนี้คือห้าบาทได้ของเยอะขนาดนี้ ถ้าใครมาว่านี่ไม่ต้องเอานะ บอกเลย แค่โฟมก็แพงแล้ว เอาโฟม เอาใน ดี ไอ วาย อ่ะ มันมีโฟมอยู่นะทุกคน แล้วโฟมแบบ โฟมมันเป็นแบบแยกสีอะทุกคน แล้วเราก็เอาเอาโฟมมาผสมกันเอง แต่อันนี้เพื่อนเราให้มานะ แล้วก็เลยไม่ได้เปลืองอะไรกับโฟมมาก โอเค อ่ะ ให้หนังยางไปเหมือนเดิม มันไม่ได้เน้นว่าเครื่องเขียนหรืออะไรอ่ะ มัน มันคือ มันคือถุงสุ่มกล่องสุ่มปกตินั่นแหละ แต่แค่บาง บางกล่องเราจะใส่พวกปากกาอะไรอย่างนี้ไปด้วย ถ้าเป็นแบบสิบบาทขึ้นไปนะ แล้วก็ตัวหน่อมแนม ตัวหน่อมแนมด้วย ตัวหน่อมแนมก็คือแคร์แบร์อะไรทุกคน เราเรียกว่าตัวหน่อมแนม สามอัน โห หยิบมาสี่อันพระเจ้า นี่ประมาณนี้ สามอัน ถ้าหยิบมาสี่อันนี้แบบขาดทุนนิดนึงนะทุกคน เราเราขี้เกียจใส่ในนี้อ่ะ อืม อืมมันน่ารักไม่เป็นไรหรอก แค่ภายนอกว้ายตุย ตุยอะไรเนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไร มันไม่ได้เหวอไปเองใช่ไหม มันไม่ใช่ใช่ไหมทุกคน มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม มันไม่ใช่ลูกแมลงสาบใช่ไหม เราเกลียดแมลงสาบมาก เกลียดเข้าไส้อ่ะ แต่ถ้ากลัวก็กลัวมัน คลิปหนีบเรามีเยอะนะ แต่เราให้สองอัน เพราะคนไม่ใช้ นั่นแหละ ที่เราให้สองอัน คนไม่ใช้ นั่นคือเหตุผล แล้วเราใส่อะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวดูซองเก่าก่อน กิ๊บ ดำ ไว้ติดไปโรงเรียน เพราะว่าครูกำชับอย่างมาก ถูๆนิดนึงเผื่อมีฝุ่นเกาะ แล้วใส่ได้เลย ติด เช็คดูก่อน โอเค ได้ เพื่อนไม่ติด เหลืออะไรอ่ะ มันเหลืออะไร นี่ สติ๊กเกอร์นี้ กรรไกร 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 เราแพ็คแบบรวดเร็ว มันจะมีอันนี้ตลอดเลย เพราะว่าก่อน ก่อนหน้านี้เรา เราใช้แปะไอหัวตรงนี้ไปไง นี่สองอัน เหลืออะไรเป้าอ่ะ อันนี้อันนี้แคบแบบคลิปนี้อันนี้แล้วก็ ตัง ก็น่าจะมีแค่นี้ มีแค่นี้แหละทุกคน มันไม่จำเป็นต้องอะไรเยอะ เพราะมันขาดทุน พูดจริงๆเลย มันขาดทุน อืม เนี่ยห้าบาทได้แล้ว ใครไม่ซื้อไม่ต้องซื้อ เอ้ยแมวปิดพัดลม เพื่ออะไร มีมือมีตีนไว้ด้วยอย่างเดียวเลยฮะ เขียนไปเลยห้าวิลายมือทุเรศมากเลยอ่ะ บาท บอใบไม้แล้วก็จุดนะ เพราะเราขี้เกียจ แล้วก็แปะไปเหมือนเดิมเนี่ยแหละ สาเหตุที่มันไอ้นี่ แต่ถ้าเป็นแบบกล่องเราก็แปะนะ แล้วก็โอ้แมว อย่าปิดพัดลม ร้อนเว้ย ได้แล้วทุกคนสองอัน